더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이제 내게 네 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye, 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 leave me bye. There's no reason why, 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me bye. But you still in my, my, mind, in my mind.
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมากินส้มตำน้ำปูนะจ๊ะ ตำบ่ากล้วยเตดใส่น้ำปูเจ้า มาเลยจ้า มาแซ่บๆ ด้วยกันนะจ๊ะ ผักก็จะมีนี่ด้วย แคบหมูจ้ะ สลัด แล้วก็มะระ นี่ อะไรนะ ถั่วพูจ้ะ มีหอยแครงลวก มีขนมจีนนะจ๊ะ มีนี่ด้วย น้ำพริกกากหมูจ้า กินด้วยกันเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ น้ำปูของคนเหนือนะจ๊ะ เหนียวๆ เลยจ้ะ อันนี้คุณแม่ฝากมาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย นี่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ก็อร่อยจ้ะ เดี๋ยวจะกินให้ดู จ้ำ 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 คล้ายๆ กะปิจ้ะ กะปิของคนภาคเหนือนะจ๊ะ หอยแครงลวกจ้ะ ขนมจีน เหนียวนุ่ม ถั่วพูจ้า กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยจ้ะ แคบหมูอร่อยมาก กินกับส้มตำนะจ๊ะ อร่อยจ้ะ ลองทำเป๋นเมี่ยงดูจ้ะ เมี่ยงหอยแครงจ้า ราดลงไปเลย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널
ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนูด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.